กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องธงอีกแล้วโดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ทางน้องธงก็ อ่ามาเก็บกวาดอนามัยแถวเฮือนเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยก็มื้อนี้ก็สิมาหามโต๊ะหามตังได้ยินเอ้ยดวงเพิ่นว่าเนาะเอ้ยดวงเพิ่นก็มานำกันอยู่นี่ก็หลายคู่หลายคนเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยโอเคเนาะไปกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องไปหับชมกันเลยเนาะโดยไปกันเลยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องไปกันเลยเนาะ สร้างเสือไอ้สังก็มีเบิดอยู่ในนี้เนาะพ่อพี่น้อง <laughs> สร้างเสือยังก็มีเบิดมานี่
เอาเอาตัวไหนไปก่อน
โอ้
ฮะ
อ่าสบายดีน้องน้ำฝนเนาะ
เอาตัวนี้ว่างไว้แล้วก่อน
ป้าบ่ได้เห็นหน้าโดนแห้งใหญ่ขึ้นกว่าเก่า
นี่ว่างไว้นี่ก็ได้
สบายดี
โอ้ ทั้งแม่พร้อมนี่ก็ได้
เลย
โอ้ทั้งใหญ่
มาเยี่ยมยามน้องธงเนาะพ่อแม่เนาะ
อ่าเอาสบายดีอาจารย์มั่ม
โดยสบายดี
สบายดีทั้งเอ้ยดวงเนาะ
สบายดีสบายดี เอฟ ซี คอยแน่
เอาสบายดีเนาะสบายดี เอาไฟที่จับกล้องให้เฮาเฮาสิ
เอา
เอาตีน
สบาย
ซอย
ไปก่อนเอาตีนมาไปก่อนบอก
ดี
มาเอายกขึ้นก่อนเนาะยกขึ้นเลย
สบายดีอีกรอบ
สบายดีอ่ะสบายดี
เลย ได้กะ เอา
โอ้ทางอาจจะมาเพิ่นก็หามไปแล้วบัดนี้ บ่มีไผจับกล้องให้เฮาบ่นี่
บอกเป็นยังเดี๋ยวยกสอง
จับแน่จับแน่
นั่นไปก่อนก่อน
คนก็ได้
เลย
กันว่า
ที่และโต๊ะนี่นะ
รถคนที่ประสาทบอก เอาไว้ทางไหนนี่
ไว้ทั้งนั้นแหละ
ไปใกล้แล้วคนศีรษะได้เนาะ
เอาศาสตร์กะยาและว่าอยู่นี่กับศาสตร์คือกัน
เออ
มาน้องธง
มัน สาดเบิดแล้วแถวนี้นะ
บริษัทและ
ให้น้องทงเพิ่นเอาขึ้นมาแล้วให้เพิ่นล่าง
ฮัลโหล
แต่ว่าฝนสาดใส่
เอา หึหึ
เวลาหมดลูกยัน
ก็แห้งอยู่แล้ว
เดี๋ยวมาจะสั้นเลย เกือบไปเหียนมันยังสเตย์เกือบไปเงินปากแตก
เออโอเคแม่งเลย แม่นควบแม่เพิ่นว่าเอาไว้ทั้งเทิง
แม่นแบบ
ผักได้ไว้กินชิ้นดาชิ้นหยัง
เพื่อน้องๆเพิ่นเรียนหนังสือสิได้เรียนอยู่โต๊ะอยู่ตั่งหั้นนะแบบเวลากินข้าวกินน้ำก็ให้เพิ่นกินอยู่โต๊ะอยู่ตั่งบ่อยากให้เพิ่นนั่งพื้นปานใดเนาะโดย
แม่น อันนี้มันก็กว้างขึ้นได้ป่ะนี่
แม่น
เราก็ต้องอนามัยซอยลงโค้งเลยเติมมาเลย
แม่น
ทำความสะอาด
เฮาเอาโต๊ะหินออกแล้วเฮาก็สิหามเตียงเข้า เข้าบ่อนเพิ่นไว้โต๊ะหินบ่อนเก่าเนาะพี่น้องโดย
อ่าสำหายใจทีเลย
สาวหลานี่เราเก่งเราย่อผู้เดียวก็ได้ดอก
อ้าวว่าไป บริยากซื้อใหม่ให้เพิ่นได้นี่พี่น้อง
<laughs> แม่นบ่
มางับมาพี่เลยจ้ะ
เอาเอาเขาบอกที่ว่ากัน
เออ โอเค โอ้หักแล้วนี่ถึกแล้วนี่
คักบ่
ถึกแล้วนี่ เบิ่งดูมันครึ่งแล้วบอก
อะ บัดนี้น้องธงเฮียนหนังสือกะจังสบายเด้นั่งเฮียนอยู่พี่เลย
หนึ่ง หาไม้ปีกไม้
กระดาษก็ได้กระดาษก็ได้
มันน้องน้องมาซอยน้อง
นี่กระดาษนี่นี่
นี่นี่นี่
เนี่ยโต๊ะ
ขึ้นยกขึ้นเออ
โอ้มันสิเสียบตีนเล็กน้อยได้น่ะ
หมดแล้วหรอก
เอาตรง
ไป
ได้แล้วเด้อ
เอาไปติ้งแล้ววันนี้ ก็ติ้งอยู่เล็กๆน้อยๆโอเคยังโอเค
ได้บ่บัดนี้น้องธงก็แล้วเอาแพรมาเสร็จเด้อ
โอเค
ผักแล้วบัดนี้
จุ่มน้ำเสร็จ
บัดนี้ห้ามห้ามเตียงเข้ามาแจเลย
โอเคพี่น้อง
ย่างซื่อๆในย่างลังกง <laughs> พระเอกเอ้ย
เป็น เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องทำความสะอาด
เอาเอาพลอยมาปัดก่อน
โอ้โหโอ้โหโอ้ วัยรุ่นใจร้อนนะเนี่ย
สะดวงกับคาจับกล้องให้น้องธงเพิ่นอยู่
มันพ่อยังไง มันยัง
เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอาอ่านน้ำมา
เออ
เลย อ่ะสลาให้น้องคนจับให้
เอาก็ได้ของคน
เลย
โอ้
มัน
ผัก
จะได้ก็
ใช่แล้ว
ฝาก เอฟ ซี ห้องสะดวงแล้วก็ห้องน้องทงนี่เด้อพ่อพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสลานี่เด้อชื่อ
นี่ก็จะมาเสร็จโต๊ะ
โดย
ช่องว่าสลาสาวลาวบ้านป่าเนาะพ่อพี่น้อง
โดย โดย
ก็มันคือคือว่าหลายหลายคนก็กดบอกเขาเห็นเนาะ คนหาบอกเขาเห็นกับสลาว่าสิเปลี่ยนชื่อใหม่อยู่พ่อพี่น้องก็ฟังเบิ่งก่อน
เปลี่ยน
จุ่มน้ำ
เนาะ
เปลี่ยนชื่อไว้ในได้บัดนี้คิดไว้แล้วบ่
สลาสายบุญหมู่บ้านสลาบ้านสายบุญบอกเลยวันนี้
โดย โดย
ก็ฟังเบิ่งไปนำกันเนาะพ่อพี่น้องกันแล้วก็กดติดตามสลาเด้อพ่อพี่น้องเป็นกำลังใจให้สลานี่
โดย โดยฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามส่องตลาดในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เด้อขอบใจหลาย เดี๋ยวขออนุญาต
โดย
ซอยที่บ้านก่อนเด้อ
ไม่พลอย
เอา
ไม่พลอยจะได้น้องธง
เดี๋ยวพ่ออยู่ในเฮือน
มันพอเหียนมาแล้ว
เอา
เห็นกับ
ปัดปัดพื้นนี่ได้
แท็กซี่เลยเหรอ
<laughs>
เด็ด
บ่
ปวด
โต๊ะ
เป็นหยังเนาะมาแล้วเฮาปัดตามหลังก็ได้
ก่อนแล้วไปพ่ออยู่เฮือนก็ได้
เอาไปเอา
สต็อกก่อนลูก
มันไม่ สะอาดสะอ้างได้แบบนี้
สะดวกเป็นกำลังใจให้เด้อว่าสิเฮ็ดซอย <laughs> ถ้าจับกล้องเนาะโดย จับกล้องให้น้องธงแล้วก็สะดวกเนาะโดย
อืมสะอาดสะอ้างโอ้ถึกแหละแม่เพิ่นคอมเมนต์มาเนี่ย
กะ กระทั่งซีนี่เฮาขับไปไว้อยู่ห้องน้ำเนาะอ้ายเนาะ
แม่ โอ้สว่างเสวยเย็นคักขนาดเลย
แม่นแต่ถ้ามันแดดเฮาก็เอาผ้ามาขังเนาะ
แม่นนี่ เห็ดผักกั้งก็ได้
แต่ว่าส่วนหลายบ่ได้นั่งดอก <laughs> ส่วนหลายนั่ง
คือชีวิตเลยแหละยามฝนนี่
<laughs> แม่น
นะ
อ่าถ้าอยู่ได้แต่ว่าบ่ได้
โอเคพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ ผู้สาวน้อย
ตอนนี้ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยเนาะขอบคุณขอบคุณเอฟ
ซบแดงปลาลอยอยู่เนาะ
ซี ทุกคนเนาะที่เบิ่งคลิปเราแต่เมื่อแต่ต้นจนจบ โดยที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะขอบมกขอบใจหลายๆมีแต่คำอวยพร สุขกายสบายใจเนาะขอกล่าวคำว่า บายดีเจอกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นน่ะกดอันนั้นเลยเพิ่นบ่กด
สีสีล่างพาเฮือนหน่อยบ่
จะทูเพิ่มอีกนะ เราจะไปทูเพิ่มอีกนะ
ถูอีก
ชอบไปได้
พอที่มือเขาโจะเขากดไปตัวนี้เขาสิตอบตัวนี้
บ่หลอดเนาะนี่กะ หาเรามาหามตัวหินซอย เอาถูได้หลายเถื่อจังสะอาด <laughs> ถูเฮือนให้น้องทงพร้อมเด้อ
เจ้าเห็ดอันนี้มันก็จะได้หลายคลิป
ผมมีแม่พอยกล้าตา
โทรศัพท์ฮอดเกินนะเด็กเอาไป
อ่ะโอเคเนาะ
โดย ตอนนี้ก็พากันถูโตะถูตังแล้วเลยเนาะมาแล้วเฮาก็ สิถูพื้นเนาะปัด
ถูพื้นพอปะ
เออปัดแล้วนี่เอาไม่ค่อยมาปัด
พื้นถูพื้นเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย
ไม่สาบโต๊ะท่าน
ตอนนี้เฮาก็ถามแม่พ่อยน้ำสาวหลาอยู่เนาะโดย
พูด หัวจะพูด
ให้พ่อยกันหินกับกันหินวะ <laughs> พ่อยกันต้านบ่มีบ่พ่อยแข็งนะ
เฮ้ย
เออ
เอาถูกขึ้น
เมื่อแรกเฮาเอาน้ำมาสีด สีดพื้นเลย
เด็กน้ำเยอะปะวะ
เป็นน้ำใส่
เด็กน้ำมันนี่แหละ
ล้างอ่างบ่
ล่างอ่างเล่นแหละ
อืม
เด้อขออนุญาตเด้อพ่อบ้านเด้อ
คนก็ นี่นี่น้องธง
นะเอานี่ออกก่อนเนาะมากินละ
ตูดออกมาสิ
เดี๋ยวได้แม่ขับพาเลยกระถึงนี่นะ
มาเอาออกคนก่อนก็ได้
เด็กใกล้ที่ได้เขาแล้ว
เอาปัดตัวพาออกก่อน
ปัดทั้ง
แม่แม่
เอาทางพาน่ะออกก่อน
โอ้อันเอารถขึ้นทั้งหลังบ่
แมน
โอ้ขึ้นทั้งหลัง
เอาโหลดขึ้นไว้เฮือนครัวเด้
เพราะว่าจะเที่ยว เอาขึ้นทั้งหน้า
เด็กกระปูเลย
ได้แล้วเลยน้องธงห้ามห้ามเข่าทางนี้ก็ได้
มันยังนี่ที่ที่ปิ้งเป็ดบ่นี่
ปิ้งเป็ด <laughs> ขึ้นเอาได้
เอาเตามาให้ปิ้งเป็ด
โอ้เป็นขอไว้แล้วทำทำเนี่ย
ปิ้งเป็ดกัน
เอาคู่ที่งาม
เอาไว้นี่ก่อน
เลยกล้ามาดู
นี่เป็นปูนอน
ตอกเปลือกตัวนั้นแบบว่าอยู่
อันนี้เก็บขายไม่ได้เด้อไอเบียร์
เป็นชื่อบ่
ชื่ออะไรของจุก เนี่ยนั่น มันมาคิดเห็ดเด้อเขาชื่อพลาสติก
แค่กี่ฝุ่นบอก
ยามได้มันออกดอก
พักหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวปวดปวดลงมากันก่อนก็ได้
ผักกาดจองบ่ ผักตบใหญ่
ผักตบเออ
สะดวกและเอามาลืมเลย
ผักตบสวา
ผักตบซาว่าบ่
นี่แหละเวลาเขาเลี้ยงกบก็ได้
มันมีอีกแบบหนึ่งนะ
อันนี้เขายังไม่ได้ถ่ายน้ำมัน
เอาถ่ายแล้วคือหนึ่งแต่ว่ามัน
เด้อ มันจะมันควันเนี่ยหน่อยหนึ่งเด้อพ่อพี่น้อง
โดยโดยบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวไปสิถ่ายอีก อนามัยตัวนี้ต่อแล้วก็อนามัยอ่างปลาต่ออีก แล้วก็อนามัยแถวนี้เล็กๆน้อยๆไป
จัดไปให้เสีย
โอเคเนาะ
มีแต่ตะปูตรงๆเลย
ไม่พอกับอันเดียวเนาะ
แล้วแต่ปูน้อยบ่
มีอยู่เพื่อนน่ะก็เอามาอีกเลยเขาบอกบอกเนาะ
เด้ของน้องทงมีแต่แม่พลอยตัว
ยาเนาะเวลาเราอยากปัดกวาดคนเดียวเนาะ
เจ็ดมัน
<laughs> ถ้ามาการเดียว
เอาเนี่ยมามาตรงกันได้พอมันมีตะปูนำ
อะไรไฟหมด
<laughs> ตรงใช่
ตรงที่ดิน
เอาคือว่าตรง
เอามันมีตะปูนำเด้ อย่ารถเหยียบ
ตู้นี่หามาอีกบ่ทง
ฮะ
คือ
เพื่อมันจะได้ตะปูนะ
ห้ามยัง
นี่
น้ำตู้
ดูนะ
อืม
เออนี่มาอีกดิ
ห้ามห้ามทางหลังก็ได้
อืมอีไงนี่
มาอยู่นี่
คนที่ประสาทมันดอกไรถึงขนาด
นี่เอ้ย มาโค้งคอเนี่ยนะ
ถึงน้ำมันดอกได้นี่
มาโค้ง นี่สิ
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเขาย้อนให้นะ
อันนี้
เอาระวังลูก
ออกออกเนาะ มันก็ได้
โอ้โอเคละ
คักแล้วคักแล้วบัดนี้ อยากนอนลิ่นก็นอน <laughs>
สวัสดิ์สบายกวางเนาะ
อยากตีลังกาลิ่นก็ตีแบบนี้ <laughs> เย็นเลยบัดนี้ เพื่อนน้องทงนี่ตั้งเย็นอะไรเด้แบบมันหลวงเลยเนาะ บ่มีต้นไม้บัง
นี่ที่นั่ง
อืม
ประตูดี
มันก็เทิร์นมาบอกอ่ะเทิร์นมา
โอ้
รวดเร็วทันใจ
คนตีดิ
คนงานเฮา <laughs>
ไอ้ไอ้ล่ะ
พอดี
อืม
อยู่แล้ว
สั่งปุ๊บได้ปั๊บเลยเนาะไอ้มั่ม
คนที่เอาข้าวนะมาหมัดอยู่ในนี่
อยู่แล้ว
เออไปเอาหน่อยวะกูได้ว่าง
เอาเอาคนที่เห็นไง
คนตีเอาที่เอาอันนี้เด้นี่
มาแล้วไปสิปัดเอาละ
ข้าวนี่เด้มาเห็ดมัน
มามา มา
แนวตากเครื่องนะ
เห็นหน้าตาเครื่องบ่
เออเขาจะมาหมัดใส่นี่เลย มันยังฝนตกมันยังแบบนั้น
เวลาจะล้างรถแล้วแล้วเจ้าก็สีดขี้ดินลงหลุม
เอาฉีดฉีดดู
สีดสีดให้ขี้ดินมาลงหลุม
อันนี้เขาคุดคุดเห็ดยานพักก็ได้เพราะว่าคนมันหมดแหละ ปลูกผักบัวผักกันผักบ้งอะนะ
ได้ได้ แน่น
ผักบ้งจะต้มมีบ่ใส่ถั่วซีนหมู
อ่าคนกุ้มบาด
เวลาเจ้าใส่ท่อแล้วเลยเจ้ากวนไว้เด้อน้องธงสายท่อนี่กวนไว้ทางหลังมันจะงาม
หรือว่าหาเห็ดหยังเกาะก็ได้แล้วคล้องคล้องไว้ก็ได้
แม่นแม่น
อืม
อนามัยเฮือนน้องธง
หมักมี่นี่มันสิบ่งามบ่เนาะต้นหมักมี่
ต้นมะกล้วยและสีงาม
เออหาสิบ่ได้ย้ายมาทั้งพี่บ่
เพราะว่า โอ้ยง่ายบ่ได้แล้วใหญ่เลย
หัวมันใหญ่มาก
ได้อยู่
เอา ทั้งอัน
ลองมันก็สิบ่งามหน่อยเนาะ
ปลอดละสิหามตู้แล้วบัดนี้
แกออกแน่น่ะนะท่อน้ำนะ
กนต้นกล้วยแล้ว
อืม
คนต้นมีแล้วออก มันมีเนี่ยที่เอาไปปลูกหน้าบ้าน
เออหน้าบ้านนั้นเป็นห่ม
เราเรียกต้นขนุน เอามาใส่เลยสิปัดเอาให้
คอยสิกวนพ่อนี่
เออ ควรพอไว้ มันต้องมันต้องหาอย่างเงิน
ไอ้สน
ตอกใส่นอกตอกใส่เสานี่ขวดไว้
สนยังไง
เพราะงั้นมันค่าแน่น เปียกเปียกน้องทงมาเลย อันนี้ไว้ตากเครื่อง
จะตัดเครื่องลง
อืม
ที่ยังบ่มี
ให้เราทูพื้นนี่ไม่ได้ทูแล้วเลยเฮาสั้นไว้
มีด้วงความนี้นี่ ด้วงใบตอง
บ่มีหรอก
เบิ่งนี้มีบ่
เพราะว่าข่อยหาแล้วบ่มี
อันนี้
เออ บอลอดละเสียนเอาตู้มาไว้นี่เนาะ
แค่เลย
ออกมาเลยได้ส่วนนะจ๊ะ ค่ะบอลอดเราเอาตู้มาใส่ เอาไว้ล้างตู้ก็ได้เนาะเขาควรเลย
อืม เพราะเราตอกตะปูใส่นี่ก็ได้
เห็ดไอ้นี่เห็ดบอลเกาะ
เออ อืมนี่บังเกาะ เอียงเอียงเลย ถ้ามันแดดเท่ากระจูดน้ำนอนลงทง ทางหลังยังเป็นป่ายันงู
อืมไปตอกให้ได้น่ะ กระตอกออกแล้วว่างาม
บอมันตอกคนละข้างข้างนี้ตอกข้างนี้
หักออกเลย
มันงามลมพ่อแม่พี่น้อง ยังบอกว่า
เหลือมือเลยนี่
แต่มันเด็กไปหน่อย
วงลง
เออวางไปนี่ก็ได้
เจ้าหน่อยจังสีจับใส่ตู้
พอแล้วพอมันสิดึงออกกัน
โดยเนาะ
เอาตู้ไปแล้วก็เอาวางขึ้นวางตู้
ใน
มื้อนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันอยู่เฮือนพ่อบ้านทงเนาะพี่น้อง
พูดบ่
มาเบิ่ง โอ้นี่เอาออกห่วงเลยน้องทง
สองคนหาได้บ่นะ
บริเหตุนะ น้องทงเอามาดำใส่บนนี่
ตลาดเจ้าว่าพอสิไหวบ่
เอา
ไหวบ่
เยอะได้ไหม
อันนี้นี่
เขาขึ้นเฮือนนั่นช่วงปีนั่น
ไหวบ่สะดวก มาซอยหน่อยลูก
ได้ได้อยู่ได้อยู่
มันหล่นวะมันหล่นแล้วมันขึ้นใหม่ปะเนี่ย
ได้บ่
เขาอันมันเหี่ยอยู่ใน
สะดวงเก่งเลย
แข็งแรงมาก
โอ้
นั่นแหละน้อยก็น้อยแข็งแห้งเนาะ
นี่ เขาเห็ดหน้าวานนี่ก็ได้ <laughs> หลังบ้าน
น้อยมาเพชรกินูได้
อืม
เออก็ขึ้นมาโลด
เอาไว้เกลือไก่พอดีเลยนี่เนาะ มันหน่อยกว่าลายนี่ เมื่อเขาซีกินก็ได้แค่นี้
เอาน้องๆคน
บ่พอซีแล้ว เอาไว้ให้ไก่
โอ้พี่แม่มาคอยสีว่ะ
น้องทุ่งยังไม่ได้เห็นคอไก่
ว้าวว้าวทางตามันนี้
อ้าว
การตลาดตาคีเป็นต่างเป็นน้อง
มันแดด
ยังหากันเรียนเนาะ
มันแดดมันก็เจ้าหาแนวโปกก็ได้เผื่อบ่ให้พ่อเจ้า
ก็ขอขอเป็นขอไปเนาะ
โค
มันขาดไปดูแล้วก็บ้านของพวก
เอ้าบ่ถึงคือวะ
ลงน้ำฝน
ตอนนี้เราก็ตามตู้มานี่เนาะเอาไว้ข้างล่าง
เอ้าเห็ดสาวตักเครื่อง จับดู
มัดไปจับซอยต้องตรงเนี่ย
จังบ่ เกกาทางนั้น
ไม่ค่อยจะจับ
ชีตอกใช่ปะหรือว่าเสือกมัด
เอาบ่บ่
บ่เชื่อมอันนั้นแหละมีอยู่เนื้อมันนะ
โดย
อ้าวเจ้าไปซักบ่
ตอนนี้น้องทงเพิ่นก็
ถูกต้องถูกต้อง
เออนี่ก็ได้นี่
มา
เฮ็ดเพียกใส่อยู่ในเนาะเพื่อที่
โดย
มาเอามาพี่
สิได้ตากเครื่องเนาะเพิ่นย้านฝนตกมาแล้วบ่มีบ่อนตากเครื่องเพิ่นก็เลย
มันยังหน้าฝนเนาะพ่อแม่พี่น้องมันบ่มีบ่อนตากเครื่อง
มามัดไว้อยู่ในเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เด้พ่อแม่พี่น้องลงทงกันหมดเลยมันแน่นๆอืม
บัดยามแลงเพิ่นก็สิเอาออกไปนอกเนาะโดย
น้ำแรงกับตาวันนี้แหละ
มันบ่เป็นอย่างนี้เป็นพี่น้อง
โดยเนาะพี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดไว้กับการแม่เวลาฝนตกแดดออกก็
ไอ้ที่บ่มี
แม่น
บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องคันฝนตกก็เข้ามาในนี้
พอได้บ่อนพาดบ่อนหยังเนาะ
แม่นถ้ามันแห้งแล้วก็เข้าในเฮือน ว่าซั่นซะ
แม่น
ยังเชื่อไว้ถึงราคาเอาไว้ เวลาเอาไว้
นะพ่อพี่น้องเนาะเว้าลิ้นเว้าหัวเนาะพี่น้อง
เออ
ไอ้มั่มก็ว่าตลกอะไร
ไว้ถึงราคา
มันจึงแห้งไว้ถึงราคา
มันจึงแห้งไวมันห่อนดิ
นี่ได้นะ
โอ้ยรับรองเลยสิเธอมันค่ะ
อยู่บ่บ่ไรบ่
โอ้ยแล้วก็เออ
อยู่แล้วก็
แล้วเขาเอาไม้มาค้ำตรงนี้เด้
บ่ไม่ข้ามก็เฮามาดีๆก็ได้อยู่ติ
บ่มันจะไหลเอาไม้มาค้ำจะค้ำ
โอ้ย
มัดมัดไม้ใส่เด้
มันสิไหลลงแล้ว
เวลาเขาตักเขาเขาห่มยังคาดเขาห่มเสร็จมันจะ อันนี้
จะสักผมน่ะจะมาตากอยู่นี่ก็ค่ะได้น้องทง บ่คือเสือกได้มาตากเสือกนี่มันสิเองแต่ไม้มันบ่เอง
แม่น แม่นละ
เนี่ยสักผมก็ไปตากเนี่ยนั่นก็ได้
มันก็จะตีนอยู่แล้ว
ว่าให้มันติ้งแนะทางนี้ทำประทันมัด
ไม่อยากให้มันตีนเหรอ
ว่า
เดี๋ยวไปชมเวลาเวลาตากเครื่องแบบใดอีกเงินแล้ว เนยล่ะ
กาบคือเฮือนบ่ลำเรื่องแล้วพ่อพี่น้อง
หัวลำเรื่อง
เดี๋ยวสิพาไปส่องเบิ่งเฮือนเอยหลา <laughs> มานี่ก็ยังบ่เคยเข้าเฮือนเอยหลาจักเทื่อ
โดย
แบบว่าบ่กล้าเข้าแน่นะบ่เห็นเจ้าแล้วก็บ่กล้าเข้า
แม่นแล้วบอกเขาอยู่เฮือน
แม่น
โอ้
ไอ้
สติ้งเนี่ยอยู่ท้องเฮือน มันเน้นนี้จ้ะ
เฮ็ดหยังเนี่ยล่ะเอาถ่านขายบ่
โดยแม่น
โอ้ ชอบเท่าไรล่ะ
สามสิบ
สามสิบประมาณหกสิบบาท ลง
เจ้า
แล้วแต่เงินขึ้นเงินลง
ตัดพื้นอยู่ไสมีอยู่บ่
อันบ่
สี่หกสิบบาทยังหาสิบบาท
ที่เราไปหลอกตัดแถวเด้
ประมาณนั้นแหละแล้วแต่เลย
ทางทางออกเมื่อนี้
ที่เขาบุกเบิกเด้
ตามมันขึ้นสูงเนี่ยแต่มันขึ้นลงบ่ปกติ
อยู่ไสบุกเบิกอยู่ไส
แต่ว่าเขาเดี๋ยวนี้เขาให้ผู้อื่นตัดแล้ว
เรื่องนี้ มันต้องบ่ได้มามือเนาะ
ผู้ที่ว่าเขามีจักสติงอย่างนี้
โดย
เขามันมันเป็นตัดมืออะไรมันช้าของเขาเนาะเขาอยากอันเคลียร์พื้นที่ดินท่านนะเนาะ
โดยไปเข้าเมื่อกี้นี่ได้จักสอบ
เศร้า มันบ่ใหม่น้ำนะ
อืม
ใหม่บ่เบิดเนาะ
ก็ ลงทุนไปก็ซื้อไม้เด้ช่วงที่แรกซื้อไม้แล้วก็ไปแก่มานำไปลงทุนซื้อไม้ก็สามแสน
คือ จักรถ
สามรถ ก็ พอดีทำค่าซื้อไม้เลยนะ ได้ได้ทานมากค่ะไปหลอกขายมาตีนหัว
เออสู้ๆจังได้ก็สู้
พอตีนหัวมือนี้ตีนหัวทั้งข้างเนาะตื่นสมามาหัวทั้งหลังอีกโอ้ย
ๆเออ
เหมื่อยนำเลย
แม่ลูกอ่อนแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ
เลยฝากให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะ เพิ่นก็สู้สุดๆแล้วบ่ให้น้องสู้
โอเคเนาะพ่อพี่น้องทางน้องธงก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ อ่า ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ฝนตกทางน้องธงก็สิเอา มาตากเครื่องอยู่ในนี้เนาะทางน้องธงก็คิดไว้แต่ต้นแล้วเนาะแต่ยังบ่ได้เฮ็ดเนาะมื้อนี้ก็น้องธงก็ได้ลงมือเฮ็ดแล้วเนาะเพราะว่าอ่า ยามฝนตกเนาะพ่อพี่น้องก็บ่มีหม้องตากเครื่องเนาะบางทีอ่า บ่มีเครื่องนุ่งอิหยังต่างๆเนาะพี่น้องโดยโอเคเนาะทางน้องธงก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะก็ขอบคุณขอบคุณเนาะทางแม่ เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่เบิ่งคลิปของน้องธงตั้งแต่ต้นจนจบถึงบ่ความโฆษณาเนาะพี่น้อง ทางน้องธงก็อ่าลงคลิปอยู่อยู่นี่บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันบ่มีสัญญาณพ่อพี่น้องเอ้ยโดยทางน้องธงก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วเนาะก็ขอบคุณขอบคุณทางแม่ เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อที่เบิ่งคลิปของน้องธงเนาะก็ขอให้แม่ เอฟ ซี อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อโดยเดินทางไปทางใดมาไสก็ขอให้ปลอดภัยให้เจริญในหน้าที่การงานทางน้องธงก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี